ค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่ปราสาท Dachau ค่ะ เมือง Dachau ก็ไม่ไกลจาก อุนเตอร์ชเลสไฮม์นะคะ ประมาณ สิบสอง กิโลค่ะ พาคุณพ่อมาเดินเที่ยวชมสวน เดินตรงนี้แล้วก็วนไปทางโน้นนะคะ ก็อันนี้เราอยู่บน เอ่อปราสาทนะคะ พอมาขึ้นจุดนี้ ก็จะมองเห็นมองเห็น วิวเมือง Dachau เมืองมิวนิกค่ะ มิวนิกอยู่ทางโน้นค่ะ ไกลๆนู่นโอลิมเปียปาร์ค นี่เป็นวิวรอบเมืองค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เราอยู่เหมือนเราอยู่บนเขา ก็จะมีเมืองด้านล่าง วันนี้ มัวแต่ดูฟุตบอลกว่าจะมาถึงนี่ก็หกโมง ที่บ้านก็ไม่ได้ไกล แต่ว่า ดูฟุตบอลนานก็เลย ฝนตก ฝนตกแล้ว กะว่าจะพาคุณพ่อมาวิ่งค่ะ แต่เป็นตากฝนแทน เนี่ยค่ะ อยากมีแบบเนี้ยที่เมืองไทยบ้าง ร่มรื่น อืม เดะเดะเทะโปะ เดี๋ยวตรงนี้หน่อยค่ะ ตรงนี้หน่อยค่ะพี่ โอเคพี่ No Blumen อันนี้ก็ต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิล กำลังจะกลับอะค่ะ เดินรอบหนึ่งละ นี่ค่ะปราสาท ตอนนี้ ทำเป็นร้านอาหารนะคะ จ้ะ เนี่ยค่ะแอปเปิลเริ่มแดงละ แล้วก็ลูกลูกเพรีย โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อจะไปวิ่งต่อค่ะ นักกีฬา ขวัญใจประชาชน อันนี้ อันนี้ดอก ภาษาไทยเขาเรียก ใบ ปตีปตีผักโขม <laughs> เนี่ยเขาทำต้นไม้แบบว่าดัดให้มันเข้ากับกำแพงบ้านเงี้ยสวยดี บ้านเรานี่เหมาะเลยโจรปีน ที่นี่เขาไม่ปีนมาขโมยต้นไม้หรอกค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปข้างหน้านิดนึง ใครผ่านไปผ่านมาแถวมิวนิกก็แวะมาเที่ยวได้ค่ะ อยู่ตรงชลอสตราเซอร์นะคะ Wohin gehst du?